ท่อนล่างที่เจ้าที่เขียนให้แล้วก็ นะครับเพื่อรอ ดำเนินการขั้นต่อไป พร้อมไหมครับ นะครับมันกำกับด้วยหมายเลขที่ หมายเลขแล้วก็ชื่อก็พอนะครับ280โสพล288วสันต์วุฒิโพสปทีนะครับที่ต้องเข้าจับฉลากครับแต่ให้นำวุฒิติดตัวมาด้วย
ทางเจ้าหน้าที่แพทย์นะครับตรวจไม่ทั่วถึงนิ้วปีเกเป็นใบหูหนวกปากอยู่นะครับ
สองสาม ดังๆต่อไป ต่อไป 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 ดังๆต่อไป ดังๆต่อไป ต่อไป ดังๆดังๆดังๆคนไหนพูดใบดำขอให้ได้ใบแดงนะครับ
เอานางสบายสบายโลดเด้อ บ่มีผู้ใดว่าอย่างไรพระได้เพิ่นใครอยู่เพิ่นมีแนวอาศัย เฮานี่อาศัย ก็ ช่วงนี้เราก็คงจะต้องรอนะครับรอในด้านของ สลากครับสลากรอจักหน่อยของดีต้องรอจักหน่อยนะครับเจ้าหน้าที่เฮากำลัง ม่วนกำลังมันอยู่ เพิ่งก็ออกดอกตัวใดเป็นตัวใดกัน อย่าคอยวาสนา อย่าเสวนากับคนชั่ว อย่ามั่วอบายมุข อย่าสุขจนลืมตัว ฝากให้สุภาพสตรี อย่าสุขจนลืมตัว และ อย่ามีผัวเป็นตัวเป็นตน
แล้วก็โดยเฉพาะน้องๆทหารกองเกิน อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมพันโทวิรวุฒิจิตเป เป็นประธานคณะกรรมการตรวจเลือก ของจังหวัดบุรีรัมย์คณะที่1นะครับ แล้วก็ ตั้งแต่เมื่อเช้า เรียกชื่อน้องๆทหารกองเกินเข้ามาดำเนินกรรมวิธีในการตรวจเลือกน้องๆเพื่อคัดคนที่มี ความสมบูรณ์ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ครับ ด้วย วิธีการปฏิบัติที่เราโต้แย้งตามที่พี่บอกไปเมื่อเช้านี้นะครับแต่สุดท้ายแล้ว เราก็ผ่านมาแล้ว จากเมื่อเช้ามีน้องๆทหารกองเกินที่เข้ามารับการตรวจเลือกทั้งหมดเนี่ย515นายตอนนี้ น้องๆทหารกองเกินที่นั่งอยู่ในหอประชุมแห่งนี้นะครับ มีจำนวนทั้งสิ้นคงเหลือ 284 นาย จะต้องมาจับสลากแดงทั้งสิ้น 91 ใบ และสลากดำ193 ใบ นะครับที่สุดที่สามารถทำได้หยิบขึ้นมาหนึ่งใบ
จนกว่าจะจับใบดำใบแดงเสร็จนะครับจับใบดำใบแดงเสร็จนะครับถึงจะทำลายอีก5ใบสุดท้ายนะครับ จะเจาะเป็นรูนะครับการนะครับเจาะรูแล้วนะครับ เหลือ5ใบสุดท้ายยังรออยู่นะครับสำหรับผู้ที่มาไม่ทันนะครับ
คนแรกนะครับสอง พี่น้องเจ้าของ ทหารบกผลัดที่1จังหวัดทหารบกบุรีรัมย์2ใบ2ใบก็คือจะต้องจับได้ใบแดง2คนนะครับและทหารบกบุรีรัมย์4ใบหรือ4คนจะต้องจับโดนนะครับใบ ทหารบกผลัดที่2จังหวัดทหารบกกรุงเทพเช่นกัน22ใบเทลงไป ต่อไปนะครับทหารเรือผลัดที่1ส่งทัพภาค2 6ใบ ทหารเรือผลัดที่2ส่งทัพภาค2 6ใบเช่นกัน ทหารเรือผลัดที่3ส่งทัพภาค2ก็6ใบเช่นกันเทลงไป6ใบ นะครับทหารเรือผลัดที่4ส่งทัพภาค2นะครับ7ใบ ต่อมาทหารเรือผลัดที่1ส่งทัพภาค1จำนวน4ใบ นะครับทหารเรือผลัดที่2ส่งทัพภาค1จำนวน4ใบเทลงไป ทหารเรือผลัดที่3ส่งทัพภาค1 3ใบ เทลงไปและสุดท้ายกับสุดท้ายทหารเรือผลัดที่4ส่งทัพภาค1 5ใบ รวมแล้วทั้งหมด91ใบสุดๆเลยครับ91ใบทั้งหมด193ใบ ปรบมือให้กับความผิดหวังเลยครับ รวมแล้วนะครับทั้งใบดำและใบแดงในกระปุกนี้ หน้าที่ตรงนี้ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและณเวลาต่อจากนี้ไปพวกผมขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองแล้วนะครับจะปฏิบัติหน้าที่ดีที่สุดขออนุญาตครับ
เราจะเรียกชื่อจับสลากเป็นรายตำบลดังต่อไปนี้หนึ่งสาว
2หนองชัยศรีสิริสุขจาก276ณัฐกรบางกระสัง
เอาเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยตัวดังดัง ผมจะชูมือของผมไม่เห็นนะครับไม่มีอะไรอยู่ในมือผมนะครับด้วยความบริสุทธิ์แล้วก็จะหยิบรับมาแล้วเชิญน้องไปด้านนี้นะครับอันนี้ไม่ได้สาธิตนะครับเอาจริงแล้วนะครับฝาก ดำ ทหารบกพันที่สอง ทหารบกเรือ
ดำ ฐานเรือ ดำ281สราวุธจาก282ธนพลโคกศรีนอกรอ รอ
ทหารบกพันที่สอง
288วสันต์อินทดีรอ288วสันต์จาก
ทหารบกพันที่สอง จังหวัดทหารบกกรุงเทพเจ้าหน้าที่เช็คไมค์ตรงนี้หน่อยนะครับเวลาประกาศไปแล้วมันดังมันหายมันหาย เจ้าหน้าที่เช็คไมค์ เปิดตลอด เปิดกับเปิดยากจะหาแนวแนวเลย ขออนุญาตนะครับอนุมัติตามใจ ดำ ทหารบกพันที่สอง จังหวัดทหารบกกรุงเทพ
ฐานเรือที่3กองทัพภาคที่1 312สุราจักร313อภิวัฒน์พิมพ์ไทยสงฆ์รอ
ดำ ดำ
ดำ 317 324วิทยาจับ328สุทธิพลประทุมพรรอ336นิกรจับ คนสุดท้ายของตำบลเสาเดียวครับ กฤษพลจับ235ทวีทรัพย์ไตรสิทธิ์รอ
หลวงพี่เอ้ย ขาปั่นบอกคือยางยากแท้ จังใดก็จะให้ผู้ขาบาปเด้อ เฮ็ดไปตามหน้าที่ อโหสิให้โยมก็โอ้ย ทหารเดินทางที่ เอา เป็นน้ำเปิดอำเภอปะเนาะ
ดำ252